โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ 2kff นะครับอยู่กับเซิร์ฟ Sunny Town นะครับหรือว่าแดดร้อนนั่นเองเอ้ยแดดจัดหรือแดดอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันโอเคนะทุกคนผมจะพามารีวิวเซิร์ฟเวอร์นี้คร่าวๆกันนะทุกคนนะอันดับแรกนะครับเราจะเกิดตรงนี้นะทุกคนนะ โอเคนะทุกคนให้เรามาตรงนี้นะทุกคนแล้วเราก็ทับรับของฟรีนะครับ นี่ทับรับของฟรีอย่างนี้นะทุกคนแล้วเราก็จะได้ รับเงินสด 1,000 พิซซ่า 5น้ำเปล่า 5 กระชับปอง 10 ลูกนะครับแล้วก็ point 300นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็คือจุดแรกกระชับปองนะทุกคนนะต้องใช้บัตรชั่วโมงออนไลน์นะครับ10 ใบนะทุกคนนะ สามารถมาแลกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกระเป๋ากันก่อนเลยนะทุกคนนะ เมนูกด Y นะทุกคนอันนี้คือกระเป๋าของเซิร์ฟเวอร์นี้นะ นี่คือน้ำพิซซ่าครับอันนี้คือกระชับปองเดี๋ยวเราลองเปิดกระชับปองกันดูนะ อ๋อนี่คือเป็นกระชับปองธรรมดานะทุกคน ถ้าเราเปิดไปปุ๊บเราก็จะสุ่มได้กระชับปองงานดำงานขาวหรือเงินอะไรพวกนี้นะโอเค ก็อันนี้ผมเปิดกระชับปองไปแล้วก็เปิดกระชับปองงานดำไปอีกรอบหนึ่งผมได้ปูนมานะทุกคนนะ อันนี้คือเมนูช่วยเหลือนะทุกคนนะก็เป็นปุ่มฮิวนั่นเอง อันนี้คือสถานะตัวละครนะทุกคนนะก็จะมีประมาณนี้นี่มันก็จะมีขึ้นบอร์ดนะว่าได้ point 300แล้วนะ อันนี้ก็คือของแรกนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เราสามารถเอา point 300มาซื้อของได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือชุดแฟชั่นนะทุกคนก็สามารถมาซื้อได้นะทุกคนนะ อันนี้คือช่องเก็บอาวุธนะทุกคนอันนี้ก็คือ เมนูเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือว่าเมนูแพทย์แล้วก็อันนี้ก็คือเปิด auto farm นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ครับก็เราสามารถ slash แลก point นะเราสามารถ slash แลก point ได้นะครับทุกคนนะ แต่จะพิมพ์ไปนะครับ เนี่ยพอเราพิมพ์ slash แลก point ปุ๊บอันนี้ก็คือเราสามารถเอาเงินแลกเป็น point ได้นะทุกคนนะนี่คือ 10,000 จะได้4 point นะครับ 30,000 จะได้8 point นะครับ 50,000 จะได้15 point นะทุกคนนะ ก็เราอาจจะต้องฟาร์มเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นของฟรีนะทุกคนก็เราต้องฟาร์มเยอะนะครับปกตินะทุกคน โอเคตัวนี้ก็คือจุดเด็กใหม่นะครับท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้เลย เรามาดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้คือกระดาษรถนะทุกคนนะนี่คือกระดาษเก็บรถนะครับเดี๋ยวผมไปดูกระดาษเบิกรถกันดีกว่า กระดาษเบิกรถนะครับแอดมินก็แจกรถให้ด้วยนะครับก็คือรถคันนี้เลยนะทุกคน ทาง โอเคครับอันนี้คือเมนูเบิกรถนะไอเมนูสตาร์ทรถนะอันนี้คือสตาร์ทรถ เราสามารถกดดับรถได้ในปุ่มเดียวนะนี่ดับรถก็ได้นะอันนี้คือล็อกนะโอเค รถพังเลยทุกคน พอดีเบิกมารถพัง <laughs> โอเคนะทุกคนตรงนี้ก็คือจุดแต่งงานเซิร์ฟเวอร์นี้นะทุกคนนะก็จะอยู่ตรงนี้เลยเราสามารถทับ GPS มาได้เลยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลย ตรงนี้คือสำหรับสายคู่รักนะมันจะมีเวทีอยู่ประมาณนี้นะทุกคนนะก็เข้ามานะครับใครที่จะแต่งงานนะก็จะขึ้นมาบนนี้เลยนะทุกคนนะ โอเคแล้วก็ให้เรา slash นะครับแล้วก็แต่งงานนะครับก็เป็นสระเอนะทุกคนที่สระเอ2ตัวนะครับ แต่งงานอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็ใส่ ID ไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะใส่ ID แอดมินไปเลยแล้วกันนะ อ๋อ ID นี้ไม่ได้อยู่ในระยะนะทุกคนต้องให้แบบอยู่ในอยู่ข้างบนนี้นะทุกคนนะประมาณนี้เลย ก็ เราจะมีค่าสินสอดด้วยนะทุกคนนะในการที่เราจะแต่งงานนะครับทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยผมรีวิวให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าแอดมินก็ไม่เข้ามาใกล้ๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคนะทุกคนตรงนี้คือร้านอาหารของเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนนะก็จะมีระบบแบบนั่งกินนะครับทุกคนโคตรเท่เลยครับทุกคนโอเคทุกคนให้เราเข้ามาในร้านนะทุกคนแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็กด N นะครับเพื่อซื้ออาหารนะทุกคนเดี๋ยวซื้อไปนะครับ ซื้อเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ500 บาทนะครับท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็มานั่งตรงนี้นะทุกคนตรงโต๊ะนะ อ้าวทำไมมันไม่มีพิซซ่าอยู่บนมือผมน่าจะ bug หรือเปล่าหรือว่าที่น่าจะเป็นที่ตัวเกมนะ กด N แล้วก็กดตรงที่ว่างนะครับแต่ก็ว่างทุกโต๊ะแหละ โอเคนี่ไง เดี๋ยวทุกคนมันก็จะมีอันนี้โคตรเท่เลยทุกคน แต่มันโอเคกด N เพื่อกินนะ โอเคทุกคนเมื่อกี้มันยังไม่เป็นท่าทางนะครับทุกคนขอซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วกัน อยากให้มันเป็นท่าทางทุกคนเฟี้ยวๆ N ก็ที่4เย้โคตรเท่พอกด N เพื่อกินนะทุกคนพอกด N ปุ๊บพิซซ่าก็จะหายไปนะทุกคนแล้วหลอดอาหารเราก็จะเต็มนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะทุกคนอันนี้คือร้าน skin นะทุกคนให้เรากด H เพื่อเข้าไปเลยนะทุกคนนะ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับรอมาโหลด map นะครับ โอเคแล้วเราก็มาตรงนี้นะทุกคนให้เราทับ BUY นะครับหรือว่า buy นั่นแหละนะแล้วเราก็ใส่ ID ตัวเลขเราไปนะครับทุกคน คือถ้าเราไม่รู้ ID ตัวเลข skin เราก็ไปดูใน Google ได้นะทุกคนนะในเว็บเลยโอเค แล้วก็ตรงนี้คือจุดซื้อของแต่งตัวนะทุกคนแบบเป็นแฟชั่นนะทุกคนโคตรเฟี้ยวเลย จะซื้อเป็นวัวมาแล้วกันนะทุกคนเนี่ยมันใช้แค่50 บาทเงินเขียวเองนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราซื้อวัวมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขอใส่วัวแล้วกัน object ที่1จะไปใส่ไม่ได้ปะ แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อโอเคต้องใส่เลข object ไปด้วยโอเค ทุกคนโคตรเฟี้ยวเลยนะทุกคนนะ นี่มันก็จะมีวัวเกาะหลังอยู่อย่างนี้เลยนะทุกคน โคตรเท่ นี่ แต่ตัวมันใหญ่ไปหน่อยทุกคน ถ้าเราจะถอดนะครับทุกคนแล้วก็ให้เราพิมพ์ slash ถอดชุดนะ ครับแล้วเราก็ใส่ ID ที่เราจะถอดไปนะครับแล้วเราเอาวัวไว้ใน ID 1แล้วก็ถอด ID 1ไปนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับ ร้านเปลี่ยน skin นะครับโอเคนะทุกคนอันนี้ก็คือร้านขายรถนะทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนะก็คือกด N นะทุกคน กด N มันก็จะเปลี่ยนมาหน้าห้องแบบนี้นะแล้วก็มีรถอยู่ตรงกลางนะทุกคนอันนี้ก็คือขวานะครับอันนี้ก็คือซ้ายนะครับเราสามารถเลื่อนได้เลยนะทุกคนโอเคอันนี้ก็คือซื้อนะทุกคนหรือว่า buy อันนี้ก็คือ อะไรขอข้อมูลรายละเอียดนะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือออกจากโรงรถนะ โอเคเราสามารถเนี่ยกดซ้ายขวาได้แบบสามารถแบบเลือกรถได้นะทุกคนเดี๋ยวจะดูก่อนว่าผมจะซื้อรถอะไร แต่จริงก็ไม่มีตังค์หรอกทุกคน <laughs> ทุกคนมีรถสวยๆเยอะแยะเลยนะทุกคนโคตรเท่ เอดู อันนี้เป็นรถมอสนะทุกคน แต่อันนี้คือตันแล้วนะ ก็จะประมาณนี้เลย มันมีรถแค่ไม่กี่คันนะทุกคนโอเค จะประมาณนี้เลย โอเคนะทุกคนตรงนี้คือคาสิโนเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลย โอเคก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะโอเคอันนี้ก็คือบาคาร่านะทุกคนให้เราทับบาคาร่าเลย เป็นภาษาไทยนะครับทับบาคาร่าอย่างนี้นะโอเค มันก็จะให้ลงแดงไอ้ฟ้าครับแล้วก็เขียวนะทุกคน เขียวก็คือเสมอนะทุกคนก็สามารถลงได้ที่ตรงนี้เลยนะทุกคนนะโอเคทุกคนอันนี้คือเดิมพันไฮโลนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค อันนี้ก็คือสล็อตนะทุกคนนะ โอเคนะทุกคนอันนี้คือโรงพยาบาลของเซิร์ฟเวอร์นี้นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยโอเคให้เรากด H เพื่อเข้าประตูไปนะครับทุกคนนะโอเคแล้วก็รอโหลดแบบสักครู่หนึ่งนะทุกคนเพราะว่า กัน map ไอ้กันตก map นั่นเองทุกคนโอเค อันนี้ก็คือการจ่ายใบสั่งนะทุกคนก็คือตอนที่หมอเขายัดใบสั่งให้เรานะทุกคนนะก็สามารถไปจ่ายที่ตึกตรงนั้นเลย โอเคอันนี้คือเตียงนอนนะทุกคนนะก็กด N เพื่อนอนนะทุกคน แล้วก็รอจนกว่าหลอดชื่อเซิร์ฟตรงเนี้ยจะเต็มนะทุกคนนะ โอเคนะทุกคนก็เต็มเรียบร้อยครับเรื่องเราก็เต็มนะทุกคนแล้วเราก็จะเสียเงิน 1,000 บาทนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโรงพยาบาลของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะทุกคนอันนี้ก็คืองานใหม่นะทุกคนให้เรา slash GPS นะครับอย่างนี้เลยแล้วก็เรามาตรงงานถูกกฎหมายนะครับ งานใหม่ก็จะอยู่นี่เลยงานผสมปูนนะทุกคนเป็นงานใหม่นะทุกคนนะโอเค ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนะให้เรามาตามจุด GPS ได้เลยนะครับ โอเคแล้วเราก็มาตรงปูนตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วเราก็กด N นะทุกคนเพื่อแบกปูนนะครับ อันนี้จะทำง่ายๆหน่อยนะทุกคนแล้วก็จะได้ตังค์เร็วโอเค พอเราแบกปูนเสร็จแล้วเราก็เอาปูนไปผสมตรงนู้นนะครับทุกคนนะอาจจะหนักหน่อยนะทุกคนเพราะว่าปูนมันหนักนะทุกคนปูนชีวิตจริงก็ไม่ได้เบานะ <laughs> กด N เพื่อผสมปูนไปนะทุกคนนะโอเคก็เราผสมปูนนะทุกคนนะ ผสมปูนนะแล้วเราก็เอาทรายเอาน้ำเอาปูนไปใส่นะ โอเคแล้วเราก็ได้เป็นถังปูนนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรเสียมเหรอ ช่างมันนะโอเคก็ให้เรามาโปะปูนนะครับที่ตรงนี้เลย โปะโปะไปนะทุกคน เพื่อให้มันไม่เป็นรูนะครับ <laughs> โอเคนะทุกคน มันบอกว่าให้เราทำจำนวน10 ครั้งนะทุกคน ต้องทำ10 ครั้งนะทุกคนถึงจะได้ตังค์นะครับ โอเคนะทุกคนสำหรับงานผสมปูนก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะมันต้องทำประมาณ10 รอบนะทุกคนถึงจะได้ตังค์แต่ผมขอทำแค่รอบเดียวไอ้2 รอบพอนะทุกคนนะ เพราะว่ามันนานนะแต่มันได้ตังค์ดีนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราไปสถานที่อื่นกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะทุกคนตรงนี้คือรีวิวของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคอันดับแรกนะครับทุกคนให้เราขึ้นมาบนนี้นะทุกคน ตรงบนนี้มันก็จะเฟี้ยวๆนะทุกคนจะเป็นแบบแต่แบบเท่ๆนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนโอเคให้เราเข้าประตูมานะทุกคนนะมันจะมี4ประตูนะทุกคนนะตรงนี้โอเคเราเข้ามานะทุกคนก็จะประมาณนี้เลย โอเคตรงนี้คือจุดสร้างอาวุธนะทุกคนนะก็คือเปอร์เซ็นต์มันจะบอกข้างหลังนะทุกคนนะ บางอาวุธก็เปอร์เซ็นต์การติด5นะครับบางอาวุธก็เปอร์เซ็นต์การติด10ไอ้100นะ บางอันก็10นะโอเค เรามาดูได้ที่ตรงนี้นะทุกคนแต่กุญแจนะครับกุญแจเรา กุญแจติด 100% นะทุกคนก็ต้องใช้ของประมาณนี้นะทุกคนนะติด 100% โอเคแล้วก็ตรงนี้คือจุดอัปเกรดอาวุธนะครับท่านผู้ชมนะนี่ก็จะประมาณนี้เลย อัปเกรดให้อาวุธของเราแรงขึ้นนะทุกคนแบบมันจะมีหลายเกรดนะจะทำให้อาวุธเราแรงขึ้นนะทุกคนนะโอเคนะทุกคนตัวนี้คือจุด N เพื่อเปิดล็อกเกอร์นะครับแต่เราต้องมีกุญแจก่อนนะทุกคนนะกุญแจเราก็ craft ตรงที่ craft อาวุธนั่นแหละ ก็เราสามารถเอากุญแจมาเปิดที่ล็อกเกอร์ตรงนี้ได้นะครับแต่เราไม่มีกุญแจนะทุกคนเราไม่สามารถเปิดได้นะทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับรีวิวของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับท่านผู้ชมนะทุกคนก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กันเยอะๆด้วยนะทุกคนนะ แอดมินจะอัปเดตเรื่อยๆนะทุกคนแอดมินอายุ30นะทุกคนเป็นกลางนะเขาบอกมาว่าอายุ30กว่าๆนะ ก็แอดมินเป็นกลางทุกคนนะทุกคนนะก็แอดมินจะไม่เอาเปรียบผู้เล่นนะทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะทุกคนนะเซิร์ฟเวอร์ดีนะเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะทุกคนนะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วย